พามาชมปี 05 นะครับ เนื้อโลหะผสมนะฮะที่ชุบน้ำยาสมบูรณ์แบบมากองค์นี้ นี่ครับน้ำยาจะเป็นน้ำยาแบบคล้ายๆหม่นเก่าเวลาชุบแล้วจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม องค์นี้เนี่ยชุบได้ 100% เลยนะครับแล้วก็คงสภาพ จะทำให้พระนี่มีลักษณะหม่นเก่า นี่ฮะ ขณะเดียวกันคราบดินเบ้าก็ยังฝังอยู่เห็นไหมครับฝังอยู่ ชุบน้ำยาได้หนามากแล้วก็โอ้โหสวยงามมากเดิมๆเลยนะชุบแล้วก็ สภาพจะเป็นลักษณะเก่าๆสีออกโทนดำๆทึมๆแบบนี้ครับ นี่ครับคือชุบน้ำยาสมบูรณ์แบบก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ ให้เห็นหลายๆสภาพนะพี่น้องที่เคารพปี 05 เนื้อโลหะผสม หลังเนี่ยทิ้งร่องรอยของการหล่อโบราณให้เราได้เห็น ลักษณะรอยตะไบต่างๆเป็นธรรมชาติมาก นี่ครับด้านข้าง ร่องรอยการตะไบนะครับตรงนี้ก็เป็นจะงอยออกมาเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ฮะ การตะไบแต่งเป็นธรรมชาตินะพี่น้อง โดดเด่นที่สุดตรงนี้ก็คือน้ำยาที่ชุบเก่า นะฮะชุบเก่านั้นคงอยู่สวยงามเหลือเกินเห็นไหมครับ และยิ่งเราดูกระแสงธรรมชาติอย่างนี้มันไม่ผิดเพี้ยนนะพี่น้อง จะทำให้เราเห็นเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งเลย นี่ ที่สุดแล้วครับตรงนี้ ที่สุดจริงๆเนาะพี่น้องที่เคารพ ใครศึกษาใครชอบหลวงปู่ทวดนี่โอ้โหหัวใจละลายเห็นอย่างนี้นะฮะอยากจะได้ครอบครองอยากจะส่องนะพี่น้องที่เคารพ สนใจก็สมบัติผลัดกันชมนะพี่น้องที่เคารพครับ สำหรับ FC ทุกท่าน